สวัสดีเพื่อนๆนะคะ บีดมาถึงที่ไร่นี้ เป็นเวลา 5 ทุ่มเนาะ 5 ทุ่มกว่าๆยังไม่6 ทุ่มนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือเท้าบีดนะ อันนี้คือหน้ารถเราไหว้แม่ย่านางแล้วนะ ขอโทษขออภัยแม่ย่านางแล้ว คือว่า ยังไงอะ คือเรามาแบบมาธุระอะเพื่อนๆเราไม่มีที่นอกที่นอนเลย มาไล่โดยตรงเลย มาดูต้นไม้ตอนคืนน่ะ นี่ไฟฉายนะคะ ไฟฉายบิด อันนี้ที่มองเห็นนี่คือแบบ แฟลชจากโทรศัพท์บีดนะที่ส่องไปสะท้อนกับกระจกเห็นไหม นี่บีดจะนอนในรถนะคะ คุณผู้ชม นี่คือไฟฉาย นี่ไฟฉาย เดี๋ยวจะส่องให้ดูว่าไฟฉายนี่ความแรงของไฟฉายนี่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ความแรงของไฟฉายเนี่ยส่องไปบนต้นมุ้งต้นไม้เห็นไหม นู่นเลยค่ะ ไฟฉายนี่ส่องสามารถส่องเข้าไปในป่าเห็นมองเห็นหมดเลย นี่เห็นไหม มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปพักที่โรงแรม เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้อง กลับกรุงเทพนะคะ มาธุระแล้วก็ ต้องรีบกลับพรุ่งนี้นะคะ มามืดที่นี่ อันนี้ต้นไม้ที่เห็นไม่ใช่ต้นไม้ตายนะคะ เพราะว่าเขาใบเขาร่วงหมดแล้ว เขากำลังแตกยอดอ่อน พรุ่งนี้เช้าก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวจะถ่าย มีเวลาจะถ่ายให้ดูว่าต้นไม้ที่นี่ หน้าแล้งเป็นยังไงเนาะ บ๊ายบายค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ บีจะเล่า บีจะบอกว่า นี่คือแบบ ความลำบากเนาะลำบากแหละ เพราะว่ายังไม่มีบ้านไม่มีที่นอนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาเต็นท์มา ไม่ได้เอาอะไรมา เราก็จะมาสภาพนี้ ก็อยู่สภาพนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้นอนโรงแรม เราต้องการมาที่ไร่เลยอย่างเงี้ยค่ะ มาดูต้นไม้อย่างเงี้ย คือบีจะเล่าให้ฟังว่าบีเคยมาในลักษณะแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่บีไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ บีต้องการถ่ายวิดีโอให้เห็นชัดๆว่า ถ้าเราชอบที่ไหนอะ ต่อให้มันดึกดื่นเที่ยงคืนอะ เราก็ยอมไปได้อย่างเงี้ยเรายอมมาได้ คือเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องกลัวอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบ อาจจะไม่มีคนรู้ว่า Beach kk เป็นแบบนี้ ทำได้ยังไงอะไรเงี้ย บีดบอกแล้วว่าบีดค่อนข้างจะบ้าอยู่นะคะเพื่อนค่ะ บีดบ้าบีด ถ้ามันอยู่ที่ไร่แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรอันตรายกับเราเงี้ย ถ้าคนจะเข้ามาต้องตัดลวดหนามเข้ามาแล้ว 7-8 เส้นเนี่ย เราคิดแบบนี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวที่นี่ คือบีดส่องไฟไป บีดจะเล่าให้ฟังว่าบีดส่องไฟไปนะเพื่อนค่ะ บีดอันนี้แฟลชกล้องนะคะนี่แฟลชกล้องนี่คือแฟลชกล้องนะคะที่บีดส่องไป เดี๋ยวบีดจะส่องไฟให้ดูนะ นี่ ตรงเนี้ย เมื่อก่อนน่ะ กองฟืนไว้เต็มเลยคือเราใช้เลื่อยตัดแล้วกองฟืนไว้เต็มเลยพอกลับมา ฟืนเราหาย ไปทางนู้นค่ะ ฟืนเราหายหมดเลย คืออย่าเล่าให้ฟังว่า คนน่ะ อันนี้บีดถ่ายไปมือหนึ่งบีดถ่ายมือหนึ่งบีดก็ใช้ไฟฉายส่องให้ดู คนที่นี่ขโมยแม้กระทั่งฟืนน่ะ บีดยังไม่รู้ว่าบีดมาตอนกลางคืนเนี่ยบีดยังไม่ได้เดินรอบป่าดูว่าเขาเข้ามาด้านไหน เขาเข้ามาได้ยังไงเนี่ย มาตรงไหน ซึ่งตรงนี้มัน บอกตรงๆว่ากล้องมันเตือนไม่ถึงอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งกล้องหน้าตรงไล่อยู่ด้านทางเข้าเนี่ยมัน ค่อนข้างจะไกลบอกงี้ มันเตือนไม่ได้ถ้าเตือนได้กล้องจะบันทึกเข้าไปในโทรศัพท์ของเราเนี่ยนึกออกไหมคะ ทีนี้ตรงเนี้ยที่เรากองฟืนไว้น่ะ แต่บีดก็เห็นว่ากล้องเตือน แต่ เรามองเห็นเหมือน กล้องเตือนแล้วกล้องก็จะวงกลมสีแดงไว้เตือนเข้าไปในโทรศัพท์เรา บีก็รู้อยู่ว่าตรงประมาณตรงเนี้ยตรงประมาณตรงนี้เลยกล้องจะส่องมาตรงไม้นี่เลยนี่ กล้องส่งมาตรงนี้แล้วก็ทำสี่เหลี่ยมไว้ให้เราว่า มีความเคลื่อนไหวของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย แต่บีก็ไม่รู้ว่ามันไม่สามารถจับมองเห็นคนได้ชัดเจนอ่ะเพื่อนๆแล้วตรงเนี้ย ฟืนเราหาย ก่อนที่บีจะกลับครั้งสุดท้ายที่บีดมาน่ะ ก่อนหน้าครั้งก่อนหน้านี้ ฟืนตรงนี้หายไปเพื่อนๆค่ะ กลับมาครั้งนี้ฟืนตรงนี้ที่บีดเคยกองไว้ตรงนี้หาย นี่คือเราตัดไว้เรียบร้อยแล้วเขาพร้อมยกไปอ่ะ เขายกไปด้านไหนบีดก็ยังไม่รู้คือ คลองรอบๆมันไม่มีน้ำ อย่าลืมว่าที่นี่มันหนาวมากแล้วช่วงที่บีดมาน่ะมีคนขับซาเล้งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่หน้าสวนบีดนี่แหละ เขาไปหาฟืนน่ะฟืนตามสวนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ไปก่อไฟกันหนาวไปก่อไฟหุงหาอาหารน่ะประมาณนั้นเพื่อนๆ ที่นี่เป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีคนเฝ้าก็คือเป็นแบบนี้ นอกจากว่าเราจะติดกล้องให้มันแน่นหนามากกว่านี้ค่ะเนี่ย ตรงเนี้ยฟืนหายหมดเลยกองอยู่แถวเนี้ยทองไฟแบบที่ไฟฉายบีดส่องไปเนี่ย นี่คือตรงนี้เป็นกองฟืนหมดเลยเพื่อนๆหน้ารถบีดแถวเนี้ย นี่ ที่บีดส่องมือไปเนาะเนี่ย แบบเนี้ย ฟืนหายหมดเลย อันนี้มันจะสะท้อนกับกระจกรถเนาะ งงมากว่าคนทำไมที่นี่ถึงขโมยแม้กระทั่งฟืนน่ะ <laughs> ขโมยในฟืนที่อยู่ในไร่ของคนคนอื่นที่เขาตัดไว้ จะบอกว่าไงเพื่อนๆจะบอกว่าหน้าด้านมากอะ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆค่ะนอนหลับฝันดีนะคะแค่นี้นะคะทักทายแค่นี้เนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ